นี่ครับพี่น้องมาดูนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้คือต้นอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าผักก่ามนะครับ ในเขตบางพื้นที่จะเรียก ผักก่ามนะครับ แต่ในเขตบางพื้นที่นะครับ จะเรียกผักกุ่มบกนะครับ ผักกุ่มบกนะครับ เป็นต้นผักกุ่มบกหรือผักก่ามก็ว่าได้นะครับ ผมจะเรียกเป็นชื่อผักก่าม จะได้จำง่ายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นของต้นผักก่ามนะครับ นี่นะครับ ต้นของเขานะครับจะออกดอกในช่วงเดือนอ่ามีนาคมนะครับ จะออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ และดอกของเขานะครับ จะสามารถนำไปทำส้มผักได้นะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักดองนะครับ แต่ภาษาอีสานจะเรียกส้มผักนะครับ มาดูลักษณะใบของเขากันครับทีนี้นี่นะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ ลักษณะใบของผักก่ามจะเหมือนคล้ายๆกันกับต้นงิ้วผานะครับ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ใบของเขา จะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ ใบของเขา และมาดูดอกของเขากันบ้างครับทีนี้ นี่ครับอันทีเด็ดเลยนะครับ ดอกของเขานะครับ จะสวยงามมากนะครับ ดอกของต้นผักก่ามจะมีลักษณะนี้นะครับ จะมีหนวดเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ หนวดเป็นสีม่วงนะครับ และก็จะมีนะครับ ดอกเป็นสีเหลืองนะครับ และสีขาวนะครับ แกมม่วงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมกำลังเก็บนะครับ พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ผมกำลังเก็บนะครับ ผมจะไปทำผักดองนะครับ หรือส้มผักก็ว่าได้นะครับ เราถ้าจะรับประทานจริงๆนะครับ เราต้องไปทำให้สุกก่อนนะครับ เพราะใบและดอกของเขามีสารพิษนะครับ เป็นพิษได้นะครับ ถ้ากินดิบๆนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้กินดิบนะครับ ถ้าจะกินจะรับประทานจริงให้ทำให้สุกหรือนำไปดองนะครับ เป็นผักดองนะครับ ผักก่ามจะมีราคาแพงมากนะครับ ถ้านำไปดองนะครับ ราคาจะแพงมากนะครับ ในเขตบางพื้นที่เขาจะขายกันเป็นกิโลเลยนะครับ หรือแยกถุงขายนะครับ นี่ครับกำลังเก็บนะครับ ชมบรรยากาศ การเก็บผักก่ามกันนะครับ นี่นะครับ แต่บางพื้นที่ในเขตภาคอีสานนะครับ เขาจะนิยมนำนะครับ ไปต้มให้สุกนะครับ แล้วก็จะ นิยมนำไปกินกับเกี๊ยวปลาทูนะครับ หรือเกี๊ยวกบนะครับ แต่ภาษาอีสานจะเรียกป่นกบนะครับ นี่นะครับ คือลักษณะของผักก่ามนะครับ นี่นะครับ ดูกันเลยครับ ชัดๆนะครับ นะครับ มาชมบรรยากาศการเก็บผักก่ามนะครับ หรือผักอุ่มบกก็ว่าได้นะครับ ครับชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศครับ มาดูสรรพคุณทางยากันบ้างครับทีนี้ ว่าผักก่ามจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ สรรพคุณทางยานะครับตำรายาไทยนะครับ ใบของเขานะครับมีรสร้อนนะครับ ต้มน้ำดื่มนะครับ บำรุงโรคหัวใจนะครับ ใครที่เป็นโรคหัวใจนะครับ ต้มน้ำดื่มนะครับ บำรุงโรคหัวใจได้ดีนะครับ และขับลมนะครับ ใบสดนะครับตำทาแก้กากเกลื่อนนะครับ สำหรับใครที่เป็นกลากเกลื่อนนะครับ ใช้ใบสดนะครับ ของต้น อ่า <coughs> อุ่มนะครับ อุ่มบกนะครับ ใบสดของเขานะครับตำให้ละเอียดแล้วนะครับ แล้วมาทาแก้กากเกลื่อนนะครับ แก้ตันซางขโมยนะครับ นำใบสดนะครับ มาบดให้ละเอียดนะครับ ผสมน้ำซาวข้าวนะครับนำมาพอกผิวนะครับ บริเวณที่บวมคันจากพยาธิตัวจืดนะครับ อันนี้นี่ครับพยาธิตัวจืดหรือตัวพยาธิตัวจี๊ดนะครับ บริเวณที่บวมคันจากพยาธินะครับ อันนี้จะช่วยให้พยาธิตายได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ในกรณีใบสดของเขานะครับ ที่นำมาบดนะครับ ใช้ผ้าพันนะครับ ไว้สักระยะนะครับ จะรู้สึกร้อนบริเวณนั้นจริงๆนะครับ เพราะมันเป็นยาร้อนนะครับ จะช่วยฆ่าพยาธิได้ดีนะครับ ส่วนนะครับเปลือกต้นนะครับ มีรสร้อนนะครับ แก้ปวดท้อง แก้ลงท้องนะครับ ขับลมผายลมนะครับ แก้บวมนะครับ บำรุงธาตุคุมธาตุได้ดีด้วยนะครับ กระตุ้นลำไส้ให้ย่อยอาหารได้ดีนะครับสำหรับใครที่ กินอาหารแล้วอาหารไม่ย่อยนะครับ ใช้เปลือกลำต้นนะครับ มาต้มน้ำดื่มนะครับ จะช่วยแก้ อาการอาหารไม่ย่อยได้ดีนะครับ ขับรวมถึงนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ แก้ไข้ขับน้ำเหลืองเสียนะครับ รักษานิ่วบำรุงหัวใจนะครับ ทาแก้โรคผิวหนังนี่นะครับ ยังมีฤทธิ์นะครับ เป็นยาระงับประสาทด้วยนะครับ นี่นะครับ ประโยชน์ของเขานะครับ ระงับประสาทนะครับ ใครที่เป็นโรควิตกกังวลนะครับ นะครับ ใช้เปลือกลำต้นของเขานะครับ มาต้มน้ำดื่มนะครับ จะใช้ เป็นยาระงับประสาทได้ดีนะครับ ส่วนแก่นนะครับ ก็มีรสร้อนเหมือนกันนะครับ ใครที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ <laughs> และอาการผอมเหลืองแห้งนะครับ ใช้แก่นของเขานะครับ มาต้มน้ำดื่มนะครับ จะช่วยแก้โรคริดสีดวงทวารได้ดีนะครับ ดอกเป็นยาเจริญอาหารนะครับ ผลแก้ท้องผูกได้นะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์เกี่ยวกับพืชนะครับ ก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ